สวัสดีครับ พบกับครูมดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสร้างกราฟเรดาร์นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ กราฟเรดาร์นะครับ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้สร้างนะครับ เราจะสร้างด้วย Google Sheet นะครับ มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่ Google ก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาที่ Google แล้วนะครับ ถ้าเราเข้าด้วย Chrome Browser นะครับ เราจะพบว่า จะมีจุด 9 จุดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก 1 ครั้ง แล้วลองมาเลือกที่แอปที่ชื่อว่า Google Sheet นะครับ ก็เลือกนะครับ Google Sheet ปึ๊บขึ้นมานะครับ เขาก็จะถามให้เราล็อกอินนะครับผมก็จะเลือกล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินด้วย Gmail ของเราเข้าไปนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ถ้าท่านใดเคยใช้ Microsoft Excel มาก่อนนะครับ หน้าตาของ Google Sheet เนี่ยนะครับ จะเหมือนกับ Excel เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็คงจะต้องตั้งชื่อ ชิ้นงานของเราก่อนนะครับ กราฟ โทษทีครับ กราฟเรดาร์ นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะสร้างกราฟนี่นะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ากราฟทุกกราฟเนี่ยจะต้องเกิดจากข้อมูลก่อน นะครับ จาก ตัวอย่างที่เราจะทดลองทำนะครับ ก็เป็นการ เขาเรียกอะไร วัดความสามารถนะครับว่า เรามีความสามารถด้านใด นะครับ ยกตัวอย่าง ผมก็จะพิมพ์ขึ้นมาในข้อคอลัมน์แรกก่อนนะครับ ว่าช่องนี้คือความสามารถนะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือ ความสามารถเนี้ยเราจะมีคะแนนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วกราฟที่ข้อมูลที่เราจะเอามาสร้างเป็นกราฟเรดาร์เนี่ยนะครับ จะเป็นข้อมูลที่เท่ากัน นะครับ เท่ากันยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้ผมให้เป็นคะแนนไว้ก่อนนะครับ คอลัมน์นี้เป็นความสามารถ คอลัมน์นี้เป็นคะแนนนะครับ ความสามารถเรามีอะไรบ้าง เช่น ศิลปะ ความสามารถแค่ไหน นะครับ หรือจะเป็นกีฬา กีฬาเราจะมีความสามารถเท่าไหร่นะครับ เทคโนโลยี เทคโนโลยี มีอื่นอีกไหม ศิลปะเทคโนโลยีภาษามีภาษาไหมครับเก่งภาษาไหม ครับ ศิลปะกีฬาเทคโนโลยีคณิตศาสตร์บางคนเก่งคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคม นะครับ ก็แล้วแต่เราจะออกแบบมานะครับว่า เราจะมีความสามารถอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเป็นแนว ถ้าท่านใดเคยเล่นเกมนะครับก็จะออกมาเป็นความเร็ว ความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ เวลาเราได้ความสามารถมาแล้วนี่นะครับเวลาเรามากรอกคะแนนซึ่งที่เราจะมาทำกราฟเรดาร์เนี่ย คะแนนตรงนี้ควรจะเท่ากันเช่น คะแนนศิลปะมีเต็ม100หมายความว่าเก่งมากนะครับคะแนนกีฬาเราจะปรับให้เกินกว่า100ไม่ได้ครับจะต้องเท่ากันทุกๆช่องก็คือตัวเต็มแม็กที่สุดเนี่ยก็คือจะต้องเป็น100นะครับ แต่อาจจะไม่ถึง100ก็ได้ความจริงแล้วอาจจะไม่ถึง100ก็ได้เช่น คะแนนเต็ม100ศิลปะเราได้เราไม่เก่งศิลปะนะศิลปะเราได้แค่ครึ่งเดียว50นะครับกีฬาเก่งไหมกีฬาก็พอได้นะกีฬาก็อาจจะ70นะครับเทคโนโลยีก็พอได้นะแต่รู้สึกว่าจะดีที่สุดแล้วนะครับก็เอาใส่เทคโนโลยีสัก80ภาษาเราอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเราก็อาจจะใช้สัก60 65ก็ได้นะครับ คณิตศาสตร์แย่มากนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกกับคณิตศาสตร์เจอทีไรง่วงนอนทุกทีอย่างเงี้ยก็อาจจะแค่50นะครับหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ45นะครับ สังคม ชอบมากเลยชอบฟัง เรื่องเกี่ยวกับ การต่อสู้ทางสังคมประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบมากอาจจะเด่นอันนี้ที่สุดก็ได้นะครับ90ครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่ลงมากี่ด้านนะครับแล้วแต่เราจะวิเคราะห์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้น กราฟช่องนี้คะแนนเต็มเท่าไหร่เราไม่ควรจะให้มันมากกว่าคะแนนเต็มนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้างกราฟขึ้นมานะครับคลุมดำก่อนนะครับ คลุมดำนะครับ แล้วมาที่เมนูแทรกนะครับ เลือกแผนภูมิ นั่นไหมครับ มาที่เมนูแทรกก่อนนะครับแล้วเราก็เลือกที่เมนูแผนภูมิ ครับ แทรกแผนภูมิ รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นแผนภูมิมาให้ครับ ซึ่งเอ๊ะนี่ไม่ใช่เรดาร์ของเรานี่ใจเย็นๆนะครับ เราจะพบว่าแผนภูมิที่ขึ้นมาเราสามารถตั้งค่าได้บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมือแก้ไขแผนภูมินะครับ นะครับ ให้เรามาเลือกประเภทของแผนภูมินะครับ ตรงนี้ นะครับ ประเภทของแผนภูมิ นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกตรงนี้หลายอันนะครับ เราก็เลือกจนมาจนพบ ลักษณะที่คล้ายๆเรดาร์นะครับ อันนี้นะครับ เมาส์ไปชี้ปุ๊บเนี่ยขึ้นว่าเรดาร์นะครับ ออกไป ครับ แผนภูมิเรดาร์เห็นไหมครับ ไม่ทันสักทีเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ แผนภูมิเรดาร์นะครับ อันนี้นะครับ ภูมิเรดาร์นะครับ เราก็ปรับแผนภูมิของเราให้เป็นแผนภูมิเรดาร์นะครับ ชิง นะครับ มันก็จะเป็นเส้นโค้งๆนะครับ ว่าสังคม ดูตามนะครับ เอาเมาส์มาคลิกนะครับ ข้างนอก เอาบางคนคลิกปุ๊บเอาหายไปทำไงเนี่ยเราเอากลับมาได้ครับ แก้ไขแผนภูมินะครับ คลิกที่3จุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะแก้แผนภูมิแล้วกังวลอ้าวไอ้เมนูเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ยนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่แผนภูมินะครับ แล้วมองหาจุด3จุดตรงนี้นะครับ นะครับ คลิกที่แผนภูมินะครับ แล้วเลือกจุด3จุดนะครับ แล้วแก้ไขแผนภูมินะครับ เครื่องมือแก้ไขแผนภูมิก็จะขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ทีนี้ เรามาดูกัน สามารถลากขยับได้นะครับ ตรงไหมนะครับ สังคม ใกล้ร้อยนะครับ ตามเส้นวงนะครับ เห็นไหมครับ คณิตศาสตร์อยู่ตรงนี้นะครับ คณิตศาสตร์เราได้อยู่ที่45นะครับ45แต่ทำไมเส้นมันโค้งๆเมื่อกี้เราเห็นเส้นมันตรงๆใช่ไหมครับ ทำง่ายทำไงให้เส้นมันตรงๆ เราสามารถปรับ คุณสมบัติมันได้นะครับ นะครับ ให้มาที่กำหนดค่าครับ มันก็จะมีการกำหนดค่าหลายรูปแบบเลยครับ แต่งให้มันสวยไม่สวยอะไรก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ สำหรับการที่จะให้มันตรงนะครับ ก็แค่เอาเรียบออกครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าติ๊กเรียบไว้เนี่ยนะครับ มันจะโค้งๆครับ แต่ถ้าเอาเรียบออกนะครับ มันจะเป็นเส้นตรงๆ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่กราฟเรดาร์เนี่ยจะใช้ดูความสามารถแต่ละด้านนะครับ แต่ละด้านของ ผลิตภัณฑ์ของคนของ ก็คือใช้ดูประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ว่าอันนี้สามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้อ่อนอะไร อันนี้แข็งแกร่งเรื่องอะไรนะครับ ถ้าอย่างเป็นกรณีเรานี่เป็นคนเนี่ยก็คือเราก็จะดูว่า คนนี้มีความสามารถโดดเด่นด้านอะไร อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราก็เห็นว่าความสามารถทางสังคมดิ่งไปทางนี้มากที่สุด ส่วนอื่นๆก็ มีเทคโนโลยีที่เด่นรองลงมานะครับ แล้วก็แย่ที่สุดก็น่าจะเป็น ตัวคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งน้อยสุดนะครับ สังเกตว่าถ้ามันยิ่งเข้าใกล้ศูนย์มันก็จะยิ่งยิ่งน้อยนะครับ โอเคนะครับ ปรับค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ปรับค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ทางด้านขวานะครับ นี่ครับ ตัวหนังสือปรับสี เห็นไหมครับ สีตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการสีฟ้าเนี่ยนะครับ เราสามารถปรับเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงได้นะครับ เส้นประไหมซึ่งก็จะเป็นเส้นประได้นะครับ ขนาดต้องการใหญ่ๆหน่อย ขอเส้นใหญ่หน่อย8ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ รูปร่างนะครับ ลองปรับดูนะครับ มัน อีกก็ไม่เปลี่ยนอะไร จะเป็นจุดเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ติดดาวเลย เป็นดาว เห็นชัดก็ต้องลดขนาดนี้ลงมานิดนึงครับ เห็นไหมครับ ใส่เป็นดาวก็ได้นะครับ เนาะ วงกลมก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่มีก็ได้ครับ ถ้าเราเอาจุดออกก็จะไม่มีจุดก็ได้ครับ แต่ถ้าเราเลือกจุดปุ๊บมันก็จะขึ้นขนาดของจุดขึ้นมาให้นะครับ คำอธิบายด้านบนนะครับ เราก็จะตั้งเป็นอัตโนมัติเนาะนะครับ แนวแกนนะครับเราตั้งมาให้นะครับ เส้นตาราง ก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ หลังจากเรา ปรับความสวยงามจนเป็นที่พึงพอใจแล้วนะครับ อันนี้ปรับพื้นสีของตารางนี้ทั้งหมดนะครับ ลองปรับดู นะครับนี้นะครับ นี่ครับ ปรับได้เนาะ สีเส้นนะครับ ม่วง เส้นนี้คือเส้นขอบข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ ดำก็ได้นะครับ ง่าย หลังจากเราได้กราฟแล้วนะครับ ก็ สามารถ นำไปนำเสนอได้ด้วย การแชร์นะครับ หรือการส่งนะครับ หรือถ้าเราต้องการเซฟรูปนี้กราฟนี้นะครับ เป็นลักษณะของรูปภาพ นะครับ สามารถทำได้นะครับ เราก็มาที่3จุดตรงนี้ที่เดิมนะครับ เลือกที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ เราจะสามารถบันทึกภาพ กราฟที่เราสร้างขึ้นได้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์รูปภาพที่เป็น PNG หรือเอกสาร PDF ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ผมเลือกเป็น PNG นะครับปึ๊บ นี่นะครับ จะเซฟลงมาที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เปิดแสดงในโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปภาพ นะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ในการทำกราฟเรดาร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าถูกใจอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ